โค้ชช่วยอธิบายเรื่องของ Reverse Mortgage นะฮะ ถ้าเราเอาบ้านไปจำนำบ้านนี่ต้องจำนองนะครับจำนำใช้กับสินทรัพย์ที่เคลื่อนได้ เช่นจำนำทองนะแต่บ้านมันเคลื่อนไม่ได้นะฮะเออถ้าเราบ้านไปจำนองกับเขานะเขาจะจ่ายเงินให้เราเป็นเดือนๆตามสัญญาใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะคำถามตกไปนิดหน่อยแต่ไม่มีปัญหา หลักการคืออย่างนี้ฮะ Reverse Mortgage เนี่ยภาษาไทยเนี่ยถ้าแปลตรงๆมันคือสินเชื่อแบบย้อนกลับ นะแต่เมืองไทยเราใช้ชื่อสินเชื่อบ้านสำหรับผู้สูงอายุ นะฮะ ไม่กล้าเข้าไปติดต่อเลยนะ แต่มันไม่ใช่เป็นการให้สินเชื่อกับคนสูงอายุที่จะซื้อบ้าน แต่มันคือการที่ผู้สูงอายุเอาบ้านที่ปลอดภาระของตัวเอง เข้าไปจำนองกับธนาคาร ซึ่งธนาคารก็จะประเมินมูลค่าบ้านให้นะครับอาจจะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมประเมินให้น้อยจังไม่ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่านะฮะเขาต้องการเอาบ้านนี้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน แล้วก็ไม่อยากเสี่ยง นะด้วยการที่ผู้เข้ามาเอาบ้านมาจำนองเนี่ยอายุเยอะแล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาถูกไหมเขาก็ต้องเอาบ้านไปขายทอดตลาดมันก็จะเป็นความยากเป็นความลำบากของเขาอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจ ทีนี้พอประเมินให้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดอะไรขึ้น พอประเมินให้ปุ๊บเขาก็จะนะฮะ จ่ายนะครับเงินกู้ให้กับคนที่เอาบ้านปลอดภาระเข้ามาจำนองเนี่ยนะครับเป็นรายเดือนเป็นรายปีนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูเงื่อนไข นะครับเหมือนกับเราเอาบ้านสมมติสามล้านเข้าไปเขาตีราคาให้ล้านห้าแล้วก็จะจ่ายคืนกลับมาเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นะเงินกู้ตรงนี้เราก็เอามากินใช้ในชีวิตประจำวันก็เหมือนกับการที่เราสะสมสินทรัพย์สักตัวหนึ่งแล้วสินทรัพย์ตัวนั้นกลับมาเป็นตัวช่วยเราในวันเกษียณสินเชื่อตัวนี้มันออกขึ้นมาเพราะว่าอยากจะช่วยคนที่เกษียณอายุแล้วเงินอาจจะไม่พอใช้ก็สามารถเอาสินทรัพย์มาแปลงเป็นเงินกลับมาเป็นทุนกลับมาใช้จ่ายก็ได้แต่ก็ต้องทราบว่ามันมีดอกเบี้ยนะครับอ่าเอาแล้วทีนี้เกิด ผู้กู้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาจากไปแล้วขึ้นมาเนี่ยทำยังไงอ่ะอันนี้ก็มีเงื่อนไขที่กระทำได้อยู่สองแบบนะครับหนึ่งก็คือการติดต่อติดตามกับลูกๆเพราะว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปทรัพย์ตรงนี้ก็จะเป็นมรดกถูกไหมฮะแต่ก็มีภาระหนี้อยู่ ก็ต้องถามลูกหลานที่จะรับอ่ะเนาะว่าจะทำยังไงนะครับก็ลูกหลานก็อาจจะมาสวมโดยการผ่อนต่อก็ได้แล้วก็เอาบ้านกลับคืนไปใช่ไหมฮะอีกแบบนึงก็ ขายทอดตลาดนะครับแล้วก็เอาเงินมาชำระคืนหนี้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องเผื่อไว้หน่อย ไม่ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าสุดท้ายถ้าต้องมาเป็นภาระให้กับเขาในการขายเขาก็จะเหนื่อย นะครับอันนี้ก็คือสินเชื่อที่ชื่อว่า Reverse Mortgage นะฮะ ก็ มันเป็นตัวบอกอะไรเรามันเป็นการบอกว่า ในช่วงการทำงานของเรา ยี่สิบถึงหกสิบ เนี่ย สะสมทรัพย์สินไว้เถอะครับนะ จะมากจะน้อยจะเป็นเงินเก็บจะเป็นเงินออมจะเป็นสลากออมทรัพย์จะเป็นกองทุนรวมจะเป็นหุ้น จะเป็นบ้านสักหลังหนึ่งที่เราอยู่อาศัยนะฮะผ่อนเขาให้หมด นะฮะจะเป็นหุ้นจะเป็นคริปโตอ่ะถ้าคุณอยากจะเก็บ สะสมเถอะครับ ทุกเดือนคอยหมั่นตรวจสอบว่าเรามีเงินเก็บเงินออมเพิ่มไหมทุกปีเราทรัพย์สินเพิ่มไหม เพื่อที่ในเพื่อที่ว่าในวันที่เราเกษียณเนี่ยนะฮะหกสิบเงินสดเราอาจจะแห้งเหือดเงินสดเราอาจจะลดหุ้นอาจจะตกมันก็จะมีตัวอื่นช่วยค้ำกันไปทำให้เราดำรงชีวิตในวันเกษียณไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสะสมสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สิน นะฮะในบั้นปลายคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ไม่เดือดร้อนนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เชียร์กันอย่าลืมเช็คนะแต่ละเดือนเงินรายได้ที่หาได้แปลงไปเป็นทรัพย์สินหรือเปล่าแปลงไปเป็นทรัพย์สินดูยังไงครับโค้ช เงินออมเพิ่มไหม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพิ่มไหมกองทุนกบขเพิ่มไหม ส่งประกันสังคมได้ต่อเนื่องไหมซื้อกองทุนรวมประหยัดภาษีไหมซื้อกองทุนทั่วไปไหมซื้อหุ้นเก็บไว้หรือเปล่าซื้อสลากออมทรัพย์บ้างหรือเปล่าซื้อประกัน นะกลุ่มประกันที่มีมูลค่าสะสมอย่างเช่นประกันชีวิตไว้บ้างหรือเปล่า เห็นไหมฮะซื้อบ้านอ่ะทยอยผ่อนบ้านหนี้ก็จะลดลงแล้วกลายเป็นทรัพย์สินของเราในที่สุด นะครับ